ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สุขภาพของเราคือสิ่งที่ต้องการการปกป้อง แล้วคุณจะเลือกใคร ผมประกันสุขภาพแมน พร้อมเสมอสำหรับการรักษาที่คุณเลือกได้ สะดวกรวดเร็ว แถมครอบคลุมค่ารักษาแบบจัดเต็ม
<laughs> ฉันมีกำลัง บางครั้งต้องรอคิวนาน และต้องเลือกใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์เท่านั้น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่ต้องกลัว ผมมาช่วยแล้ว
ไม่ต้องกลัวเหมือนกัน ผมก็มาช่วย แต่แต่รอหน่อยนะ
แพ้ไปซะเจ้าโรคร้าย คุณปลอดภัยแล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยฉันได้อย่างรวดเร็วแถมดูแลรักษาฉันอย่างดี ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
เอาไม่ทันอีกแล้ว รอ รอด้วย โอ้ย
ถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวผมพาไปหาหมอนะครับ เพราะเรื่องสุขภาพช้าไม่ได้ V Better Care ให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ค่าเบี้ยเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่ร้อยหกสิบ บาท ค่าห้อง สี่พันห้าร้อย บาทต่อวัน โรงพยาบาลคู่สัญญากว่า ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศไทย เพราะชีวิตคุณเลือกได้ แล้วคุณล่ะจะเลือกอะไร